วันพระกันก่อนนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณามะการังกโรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในโอกาสนี้ ขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณพระชลญาณมุนี เจ้าคณะอำเภอเมืองชลบุรีที่ปรึกษาสำนักงานเจ้าคณะภาค 12-13 ธรรมยุต ผู้แทน เจ้าคณะจังหวัดชลบุรีธรรมยุต ได้กล่าวถวายรายงานขอกราบรัตนาด้วยความเคารพครับ
เรียน พระเดชพระคุณ พระราชวชิรกวี รองเจ้าคณะภาค 12 13 ธรรมยุทธ เจ้าวาดวัดเทพนิมิตร ประธานในพิธี ด้วยความนับถือ กระผม พระชนญาณมุนีที่ปรึกษา สำนักงานเจ้าคณะภาค 12 13 ธรรมยุทธ เจ้าคณะอำเภอเมืองชลบุรี ธรรมยุทธ ผู้แทนเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีธรรมยุทธ รู้สึกเป็นเกียรติ ยิ่ง ที่พระเดชพระคุณเมตตาเดินทางมาเป็นประธาน เปิดการตรวจใบตอบปัญหาธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี ของคณะสงฆ์ภาค 12 13 ธรรมยุทธ ประจำปีการศึกษา 2567 ณ วัดเขาบางทรายพระอารามหลวง ตำบลบางทราย อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีในวันนี้ ขอถวายรายงานเพื่อทราบดังนี้ ตามที่สำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวง ได้กำหนดการสอบธรรมสนามหลวง ประจำปีการศึกษา 2567 และได้มอบหมายให้ เจ้าคณะภาค เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ไปตอบปัญหาธรรมศึกษาชั้นตรี ในเขตปกครองในปีนี้ คณะสงฆ์จังหวัดชลบุรีธรรมยุทธ โดยวัดเขาบางทรายพระอารามหลวง รับเป็นเจ้าภาพ มีสำนักเรียนคณะสงฆ์ จังหวัดในเขตปกครอง ส่งกรรมการตรวจธรรมสนามหลวง ในเขตปกครองจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด รวมจำนวนทั้งสิ้น 114 รูป ซึ่งได้มาประชุมพร้อมกันแล้วณที่นี้ บัดนี้ ได้เวลา อันเป็นมงคล กระผมขออาราธนา พระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาให้โอวาท และเปิดการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง ธรรมศึกษาชั้นตรี ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นลำดับไป ขอถวายความเคารพ
ขอถวายความเคารพ ความนับถือ พระสังฆาธิการ ระดับท่านเจ้าคณะจังหวัด ทั้ง8จังหวัดในภาค 12 13 ธรรมยุต เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส และคณะกรรมการ ผู้ตรวจข้อสอบธรรมทุกๆท่าน วันนี้ถือได้ว่า เป็นวันที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจ คือการตรวจ ข้อสอบธรรมสนามหลวงธรรมศึกษา ชั้นตรี ของคณะสงฆ์ ภาค 12 13 ธรรมยุต ซึ่งกระผม ในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระราชเมธากรกวี เจ้าคณะภาค 12 13 ธรรมยุต ให้เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการศึกษาของคณะสงฆ์ภาค 12 13 และให้ ดำเนินการตรวจข้อสอบธรรมศึกษาประจำปี ในวันนี้ ก็ถือได้ว่า ได้มาเห็นภาพที่ประทับใจ คือความพร้อมเพรียงของ หมู่สงฆ์เรา ดังคำบาลีที่ท่านกล่าวไว้ว่า สัพเพสังสังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ย่อมนำมาซึ่งความเจริญ การตรวจธรรมนี้ มันก็เหมือนกับการ ที่คณะสงฆ์เราร่วมกัน ทำผ้ากฐินนั่นแหละ การทำผ้ากฐินนั้น พระองค์สององค์ทำไม่ได้ จะต้องอาศัย คนผู้รวมกันเป็นหมู่และแบ่งหน้าที่กันทำ ซึ่งในครั้งพุทธกาลนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ยังได้ร่วม ในกิจกรรมด้วย การตรวจข้อสอบนี่ก็เช่นเดียวกัน ข้อสอบธรรมศึกษาของคณะสงฆ์ภาค 12 13 นั้นมีถึง 8 จังหวัด จะมาใช้จังหวัดหนึ่งจังหวัดใด ตรวจนั้นมันก็จะทำให้เกิดความล่าช้า แต่ถ้า มีคณะสงฆ์ ทุกๆจังหวัดที่ได้รับการคัดเลือกจากเจ้าคณะจังหวัด ให้ส่งมาร่วมเป็นกรรมการร่วมตรวจด้วยกันนั้น มันก็จะทำให้ได้ประโยชน์หลายอย่าง ทำให้งานคณะสงฆ์เข้มแข็งขึ้น รวดเร็วขึ้น และก็ มีสาระ เพราะว่ากรรมการแต่ละท่านที่มาเป็นกรรมการตรวจนี้ ต่างก็มีทัศนะความเห็น อาจจะคนละอย่างกัน ก็มาปรึกษาหารือกัน การตรวจข้อสอบธรรมนั้น ถ้าเป็นข้อสอบที่เป็น ข้อสอบปิด อย่างเช่นวิชาธรรมะพุทธประวัติหรือวินัยถ้าถามว่า คืออะไรเท่าไรอะไรบ้างอันนี้แน่นอนตายตัวไม่ต้องมีปัญหา แต่ข้อสอบที่เป็นมุมเปิดมุมความเห็นว่า หมายความว่าอย่างไรอธิบายวันนี้แต่ละนักเรียนแต่ละท่านนั้นย่อมมีความเห็นที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมือนในข้อสอบอาจจะไม่เหมือนในเฉลย อาจจะไม่เหมือนในรูปแบบ ทีนี้ก็จะต้องอาศัยความเห็นของกรรมการ แต่ละท่านที่ร่วมกันตรวจนั้น ปรึกษาหารือกัน เพื่อให้ได้ ความคิดรวบย่อ ซึ่งเป็นข้อยุติในการที่จะตัดสิน และลงคะแนนเพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยคน จำนวนมากๆมาร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจในครั้งนี้ ท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาร่วมกันเป็นกรรมการตรวจในครั้งนี้ ถือว่าได้ปฏิบัติตามหลักของ อปริหานิยธรรม ข้อที่ว่า เมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุม มาโดยพร้อมเพรียงกัน แต่ว่าเมื่อเลิกนี่ก็อยากจะขอให้เลิกพร้อมๆกัน เว้นแต่ท่านหนึ่งท่านใดมีศาสนกิจรีบด่วน ก็อีกเรื่องหนึ่ง และที่เราทำร่วมกันนี้ก็คือพร้อมเพรียงกันทำ ประโยชน์ ที่จะพึงกระทำ ก็คือการร่วมกันตรวจข้อสอบนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กระผมก็ขออนุโมทนาต่อท่านทั้งหลายไว้เป็นเบื้องต้น ที่ได้มาพร้อมเพรียงกันในการปฏิบัติศาสนกิจในครั้งนี้ และร่วมกันทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อความสำเร็จของหมู่คณะสืบต่อไป ก็ขอเปิดประชุม และก็ขอ อนุโมทนาให้กำลังใจต่อท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจให้เต็มกำลังความสามารถเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแห่งพุทธศาสนาต่อไปครับผม